สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้อาจารย์ดูแบบไทยนะคะ ใต้คลิปมีให้เช็คสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นของชาวมิถุนตุลกุมนี่แหละ เป็นช่วงเดือนกันยายนนะคะอาจารย์ทำกันยายนเนาะมีผล 30 วันนับจากวันที่ดูในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรวิเศษใดให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันโดยหลักๆ อาจารย์ก็ดูเรื่องความรักนี่แหละ แต่ถ้าเห็นเรื่องไหนโดดเด่นเป็นประโยชน์ หรือเป็นพรวิเศษอันดีที่คุณพึงจะได้รับได้รู้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูที่คุณก่อนนะ ในพื้นดวงคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวธาตุลมเนี่ยนะคะ อาจจะผ่านจุดเปลี่ยนในชีวิตที่มันสวิงมา คุณพยายามนิ่ง คุณพยายามหาจุดมั่นคงในชีวิตในจิตใจ มันมีเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะ ให้คุณได้สรวน ได้หาทางออก ได้หาทางเลือกด้วยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน หรือความรักก็ได้นะคะ มันเกิดความระส่ำระสายอยู่พอสมควร แต่ตัวคุณเองท้ายที่สุดด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ชีวิตที่คุณมี หรือด้วยบุญบารมีที่คุณสร้างก็ได้ ปัญญาญาณของคุณเกิด คุณสามารถตัดสินใจเอาตัวรอดได้ และเอาตัวเองหลุดพ้นมาจากสิ่งที่ไม่ดี คือจริงๆอ่ะ สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นอ่ะ ที่มันพังทลายลงมาหรือทำให้คุณรู้เห็นได้ยินเนี่ย มันเป็นไปได้ว่า สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีที่มันเหมือนหอกข้างแคร่ค่ะที่อยู่ในชีวิตของเรา และทำให้เรารู้เพื่อให้เราหลุดพ้น เพื่อให้เราเนี่ยอาจจะเจ็บอาจจะเสียความรู้สึก แต่มันทำให้เราจบที่จะไม่ไปต่อกับสิ่งนั้นคนคนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเรื่องของ ความรักพรวิเศษคืออะไรนะคะ ถ้าเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าที่ผ่านมาหรือปัจจุบันที่เป็นอยู่หรือกำลังคาบเกี่ยวสถานการณ์อยู่เนี่ยที่คุณมีปัญหาในเรื่องของภาวะรัก เอาคนโสดก่อนนะคนโสดที่มีคนคุยหรือโสดเลยก็ได้ที่ผ่านมาปัจจุบันก็ได้นะคะไม่ไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันไม่ชัดเจน รอคอยการตัดสินใจของใครบางคน นะคะ คือมันเหมือนประกาศสิทธิ์มันอยู่ที่เขาอะนะคะ ตัดสินใจใครบางคนว่าเขาจะเลือกเราไหม เขาจะชัดเจนกับเราไหม หรือเขาจะแต่งงานกับเราไหม หรือจะเปิดโอกาสให้เราไหมนะคะ อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ มันจะหาทางออกแล้วมันจะจบไป คืออย่างที่บอกใครก็ตามที่ไม่จริงใจ ใครก็ตามที่หลอกลวงคุณหรือหวังผลประโยชน์กับคุณ พลังสิ่งเหล่านี้จะแสดงตัวแสดงตนแสดงธาตุออกมาให้หลุดพ้น นี่คือพรวิเศษหนึ่งที่คุณจะได้รับคือคนชั่วคนไม่ดีสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณ แม้คุณจะจุกจะเจ็บแค่ไหนก็ตามคุณต้องยอมรับ อย่ามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใจร้ายกับคุณพลัดพรากอะไรไป ไม่ใช่หรอกค่ะ ท่านได้ยอมรับความจริงมากกว่าว่า อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเหยียบย่ำซ้ำเติมเรา หน่วงรั้งเราไม่ส่งเสริมเราอ่ะ มันหมดเวลากันแล้ว ทีนี้มันต้องเปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามา มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้หรือตอนนี้มันมีปัญหาแต่เอาเข้าจริงๆชีวิตของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความมั่นคงในทุกๆเรื่อง และได้รับความเป็นธรรมอย่างที่ควรเป็นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะถ้าอีกกรณีหนึ่งกรณีคนที่เป็นแฟนกันแล้วแล้วก็มีครอบครัวหรือจดทะเบียนแต่งงานก็ได้ มันจะมีการหาทางออกในจุดนี้บางคนบางท่านก็ร่วมทางไปด้วยกันต่อหรืออาจจะไปจดทะเบียนกันหรือบางคนบางท่านมุ่งหวังไปทะเบียนหย่าเพื่อที่จะแบบทำให้ถูกต้องแบ่งสรรปันส่วนเรื่องทรัพย์สมบัติอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องหันหน้าคุยกันมันจะต้องแบบ มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่มันจะหาทางออกได้มันจะมีทางไกล่เกลี่ยได้คุณอ่ะไม่ได้มีปัญหา แฟนของคุณคู่กรณีของคุณค่ะไม่อยากเลิก ไม่อยากปล่อยคุณไปทีนี้ถ้าถามว่าวิธีการจะต้องเป็นยังไงตัวคุณเองจะต้องหนักแน่นมั่นคงในจุดยืนนะคะแล้วก็พูดทุกอย่างด้วยความชอบธรรมหรือใช้หลักกฎหมายหรือใช้ทนายหรือแม้กระทั่งว่าผู้รู้ในเชิงกฎหมายเนี่ยมาช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยหรือเป็นผู้ช่วยให้ก็จะสำเร็จแต่กว่าจะสำเร็จก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าท้ายที่สุดถ้าคุณไม่ไปตอบโต้ในเชิงลบ ทะเลาะเบาะแว้งอาจารย์เชื่อว่าจบนะคะเดี๋ยวซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะเมตตาเรื่องอะไรคุณอีกนะที่คุณจะได้รับ เรื่องการเงินค่ะเรื่องการเงิน การเงินนะคะท่านใดก็ตามนะคะที่รอคอยการเงินจากสถาบันการเงินนะคะกู้ซื้อบ้านซื้อรถหรือยื่นวงเงินสินเชื่อหรือลงทุนเกี่ยวกับเงินเงินทองทองหุ้นต่างๆที่ก่อนหน้านี้มันทำท่าเหมือนจะได้แล้วมันไม่ได้แล้วมันก็มีปัญหาทำให้คุณท้อแท้สิ้นหวังเครียดกังวลเพราะกลัวว่าจะไม่สามารถนำเงินเนี้ยนะคะหรือสินเชื่อตัวเนี้ยนะคะหรือโอกาสตรงเนี้ยมาใช้ให้ทันเวลาจริงๆอาจารย์เชื่อว่าทันมันยังไม่ถึงเวลาของมันมันอาจจะล่วงเลยล่าช้านิดนึงแต่ก็จะมีโอกาสได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปหรือคุณอาจจะเข้าพบพูดคุย หรือรีไฟแนนซ์หรือเข้าไปคุยกับคนที่ดำเนินการเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะถามความมั่นใจว่าขาดตกอะไรหรือยื่นไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ลองพิจารณาดูอย่าเพิ่งท้อมีโอกาสที่จะสมหวังเพียงแต่ว่าตัวคุณเองจะต้องใช้ความพยายามในการพูดคุยให้มันเกิด movement ขึ้นนะคะเดี๋ยวดูซิมีอะไรอีกเอ่ยนะที่คุณจะได้รับพร อาจารย์เห็นเป็นเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินชัดเจนมากหรือท่านใดก็ตามที่รอคอยเงิน อันนั้นเงินเรื่องหนี้สินเรื่องการกู้ยืมเนาะเพื่อมาจับจ่ายใช้สอยหรือหมุนเวียนหรือซื้อทรัพย์สินอันนั้นก็เป็นหนี้ดีชนิดหนึ่งทีนี้มันจะมีเงินที่ตกค้างตกเบิกติดค้างที่มีคนสัญญาว่าจะให้หรือมีคนยืมไป แล้วยังไม่คืนมาให้ทำท่าเหมือนจะได้ไม่ได้มีโอกาสได้ค่ะ มีโอกาสได้แต่ เป็นเงินที่คุณคาดหวังและเงินที่คุณรอคอยคุณมีโอกาสได้ลองเจรจาพูดคุยพูดกันโดยสันติวิธีจริงๆอาจารย์แนะนำให้คุณลอง ถ้านับถือองค์พระแม่มหาลักษมีหรือพระแม่อุมาเทวีไปกราบไหว้บูชาท่านบอกถึงปัญหาที่เราเป็นอยู่อะค่ะให้ท่านเมตตาให้เราได้ทรัพย์สินของเราที่เรา โดนยืมไปหรือเราให้เขาด้วยความเมตตาช่วยเหลือเขาอะให้เขาละอายแก่ใจหรือเขาเห็นในคุณธรรมเอามาคืนเราค่ะจะมีโอกาสสำเร็จนะคะพระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินก็ได้เกสรพลาซ่าก็ได้นะคะหรือที่เทวาลัยวัดแขกก็ได้พระแม่อุมาเทวีก็อยู่วัดแขกหรือเทวสถานไหนก็ได้ที่คุณสะดวกไปหรือไหว้ที่บ้านถ้าคุณมีองค์บูชาอยู่แล้วท่านจะเมตตาช่วยคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้ารูปเข้ารอยแล้วมีโอกาสได้ในสิ่งที่หวังปรารถนาเพราะเนี่ยคือทรัพย์ของคุณนะคะคุณมีโอกาสจะได้นะแต่เพียงแต่ว่า เราเองจะต้องทำอะไรให้มันเกิดแรงขับเคลื่อนหรือการไปเจรจาก็มีโอกาสสำเร็จหรือคุณจะไหว้ก่อนไปเจรจาก็มีโอกาสที่จะพูดแล้ว มันทำให้เขาเข้าใจ ให้เขาละอายใจนะคะแล้วเอามาคืนนะแล้วก็ยิ่งในเรื่องของธุรกิจออนไลน์การค้าขายหรือออนไลน์ออฟไลน์ก็ได้การเจรจาของคุณการเงินจะนำมาซึ่งเงินทอง นะคะ ร้านค้าไหนที่ทำท่าเหมือนจะแบบช่วงนี้การเงินติดขัดนะคะลองไหว้พระแม่มหาลักษมีพระแม่มหาอุมาเทวีนะคะก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ถ้าใครนับถือองค์อื่นเนาะที่มีความศรัทธาหรือสวดมนต์ทางสายพุทธก็ได้เช่นกันคาถาเงินล้านหรืออะไรต่างๆแต่ให้ละความโลภนะคะอย่าสวดไปไหว้ไปแบบเหมือนก็หือกระรือจะได้คือต้องมีความศรัทธามีความเชื่อให้เราเกิดจิตสมาธิเกิดจิตที่มันใสผ่องใสเดี๋ยวทรัพย์สิ่งใดที่เป็นของเราก็จะกลับมาหาเรานะคะ เรื่องอะไรอีกเอ่ย เรื่องการงาน การงานอย่างนี้การงานมีโอกาสมีข่าวดีมีโชคดีมีการโปรโมทมีการ มันเหมือนกับว่ามันจะมีการยุติสิ่งเก่าๆจบเก่าๆยกตัวอย่างเช่นอาจจะลาออกจากที่นี้แล้วไปได้ที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นหรือจบจากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งใหม่ หรือจบจากเจ้านายที่มีปัญหาคนนี้ไปหาทีมใหม่เจ้านายใหม่ กลุ่มใหม่ๆหรือลูกค้าใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่มันสร้างสรรค์และมันส่งเสริมเรา ถ้าท่านใดก็ตามในอดีตนะเหนื่อยกับลูกค้าเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเหนื่อยกับเจ้านายเหนื่อยกับพลังงานตรงนั้นน่ะ หรือทำงานแล้วมันไม่คุ้มอ่ะ ไม่คุ้มกับสติปัญญาความรู้ความสามารถของเราเดี๋ยวคุณจะมีข่าวดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าท่านใดสมัครงานไว้ก็มีโอกาสได้งานใหม่ ก็ลองเจรจาต่อรองหรือเทียบเคียงดูแต่ว่าไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะคะ เราก็ทำเงียบๆเนาะถ้าเราจะลาออกก็ไปเงียบๆนะคะไม่ต้องเอิกเกริกอะไรนะคะเราไปแบบให้เราไปดีข้างหน้าดีกว่าหรือบางคนจะย้ายนะคะย้ายถิ่นย้ายที่นะคะเหมือนจะยื่นเรื่องย้ายไปทำงานใกล้ภูมิลำเนาใกล้บ้านกรณีเป็นข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะอยากจะกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสจะสำเร็จสมหวังก็ต้องวิ่งเต้นต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะก็มีโอกาสจะสำเร็จเพราะในช่วงนี้ดวงของคุณมันจบกับสิ่งเก่าๆเยอะกับทุกๆเรื่องโดยอะไรที่มันเป็นปัญหามันจะจบให้เราเราไม่ต้องไปเสียดายกับสิ่งเก่าๆจริงอยู่ว่าเราคุ้นเคยเราผูกพัน แต่เราจงมองหา โอกาสใหม่นะคะเพราะสิ่งใหม่ที่มาในเวลาเนี้ยสิ่งไม่ใช่ก็จบไปสิ่งที่ดีกว่าที่ใช่กำลังเรียงรายเข้ามานะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูเรื่องความรักหน่อยนะความรักนะคะ ความรักมีโอกาสจะได้พบเจอเนื้อคู่ของตัวเอง มีการเริ่มต้นใหม่กับความรักใหม่ๆ เดี๋ยวอาจารย์ดูซิเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นจากการไปทำงาน การได้งานใหม่ หรือโอกาสที่จะได้รู้จักกันในสื่อโซเชียลจากเนื้อหาของงาน อย่างเช่นว่าคุณทำงานแล้วคุณทำงานออนไลน์ แล้วก็มีลูกค้าหรือคนที่ติดต่อมาทางออนไลน์นะคะ แต่ว่าต้องดูให้ดีเนาะ สื่อออนไลน์มันก็เป็นอโคจร คุณต้องคัดสรรคน ติดต่อเข้ามา มาติดต่อประสานงาน มาใช้บริการ มาปรึกษาหารือตามธุรกิจของคุณ หรือมาซื้อสินค้า แล้วก็มีการมา support กัน มาเกื้อหนุนกัน มาเอื้อเฟื้อกัน แล้วก็เกิดเป็นความชอบพอ ความถูกใจ ความเสน่หากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ก็ต้องบอกว่าด้วยใดๆก็ตามเนี่ย ก็ต้องดูให้ดี แล้วมีโอกาสที่จะเป็นคนรักที่ได้เป็นลักษณะของ เป็นชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร ชาวชาติธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ ธาตุดินพฤษภกัน อยู่แล้ว เด่นที่มังกร แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คือจะมีความรู้สึกถูกโฉลกถูกชะตานะคะ รู้สึกเดจาวูเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ คือ การมาออนไลน์ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าในประเทศอย่างเดียวนะ ต่างประเทศด้วยนะคะ จะเป็นการเริ่มต้นหรือบางคนบางท่านย้ายที่ทำงานย้ายบริษัท โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นองค์กรใหญ่ๆ องค์กรต่างประเทศต่างชาติร่วมทุน global ต่างๆ จะมีโอกาสได้พบปะหรือเจอคนที่ลักษณะคล้ายคลึงกับคุณ ก็คือเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนมีมุมานะ เป็นคนทุ่มเท เป็นคนทำอะไรทำจริง แล้วก็มาชอบพอมารักใคร่กัน มาปรึกษาหารือกันเรื่องงานเรื่องสติปัญญา แล้วก็เกิดเป็นความรักความเห็นใจกันนะคะ จะเป็นคนลักษณะเคมีใกล้กัน เดี๋ยวดูซิมีอะไรอีกไหมเอ่ย การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่เห็นไหมคะ คุณจะเป็นคนที่มีความสบายใจขึ้น ถ้าที่ผ่านมาคุณแบกรับอารมณ์ความรู้สึกสนามอารมณ์ต่างๆ อย่างเช่นทำงานก็เจอลูกค้าไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่ดีนะคะ โดนกดดันกดขี่ข่มเหงต่างๆนะคะ อย่างที่อาจารย์พูดทุกอย่างมันจะจบ หรือถ้าคุณอยู่ที่เก่าได้ไหมก็อยู่ได้ แต่ การ reorganize หรือการ flow chart ต่างๆ หรือการที่เขาเปลี่ยนแปลงองค์กรนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยน ถ้าองค์กรเปลี่ยน คุณก็จะได้สิ่งใหม่ที่ดี อย่างเช่นได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ ได้งานโปรเจกต์ใหม่ ได้หัวหน้าใหม่ ได้ผู้บริหารใหม่ หรืออะไรก็ตามที่มันใหม่ๆ หรือได้ทีมใหม่ๆ มันจะทำให้คุณอะ ปลดล็อกนะคะ ไม่ต้องอึดอัดนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีขึ้นเห็นไหม The Star The Sun The Fool เนี่ยไพ่ใหญ่มาหมดเลยนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาเดี๋ยวมันจบค่ะ แต่ตัวเราเองอะต้องให้โอกาสเปิดรับ คือต้องบอกก่อนว่าดวงดี ดวงดีคือโอกาสดี จริงอยู่ว่าเราดูดวงความรักเราก็อยากมีความรัก แต่อาจารย์เห็นว่างานมาก่อน งานนำมาซึ่งเงิน นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงและนำมาซึ่งความรัก นะคะ มันเป็น step มันนะเป็นห่วงโซ่แบบนี้ เป็นวงจรแบบนี้นะคะ ก็รับไปทยอยรับไปในสิ่งที่ดี มันเป็น step ของมันค่ะ มันมา 1 2 3 4 บางคนความรักมาก่อนนะคะ หรืออะไรก็ตาม แต่การเงินของคุณเดี๋ยวมันก็จะได้ค่ะ ที่ไปยื่นไว้นะ เดี๋ยวดูซิว่าแล้วคุณควรจะทำยังไงกับสถานการณ์ 30 วันนี้นะคะ เปิดใจรับ อย่าไปเสียดาย อย่าไปยึดติด ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงทุกวันค่ะคุณ มันไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลง ถูกไหม มันขับเคลื่อนอยู่ตลอด มันไม่มีอะไรเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับสิ่งเก่าๆ จริงอยู่ว่าเราคุ้นเคย เราคุ้นชิน แต่ Temperance มาคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรับความชอบธรรมเป็นธรรม มีโอกาสได้เซ็นสัญญาที่ทำงานใหม่ มีโอกาสได้เซ็นเอกสารจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่า หรือการได้รับ เงินกู้อะไรก็ตามที่มันไปยื่นเรื่อง หรือแม้กระทั่งวีซ่า พาสปอร์ตอะไรที่จะไปทำค่ะ ที่จะมันมีการขับเคลื่อนในชีวิตนะคะ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือบางคนก็ทุกสิ่งนะคะ เพราะแต่ละท่านมี part ชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ มันจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นอยากให้คุณ balance เห็นไหมคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น The Magician มาเห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างบทมันจะได้เริ่มต้น บทมันจะในเรวิขึ้นมา มันเหมือนปุบปับฉับพลัน คุณต้องตั้งรับให้ทัน ต้องตั้งสติ อย่าคิดนาน อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป โอกาสมันเหมือนกับลมอ่ะ มันวืบมา มันรับยาก ถ้าคุณรู้สึกเย็นกับมัน แล้วคุณเลือกที่จะ ไปทำทิศทางนั้น อาจารย์เชื่อว่าคุณสำเร็จนะคะ อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลอง ได้ดีใจ ได้ภูมิใจ ได้มีความสุขนะคะ คุณจะอยู่ถูกที่ถูกคน ถูกสถานที่ถูกงาน ถูกโอกาส เอาอย่างนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งสติแล้วตั้งรับกับมัน นะคะ เหมือนเราเป็นอะไรอะ เป็นภาชนะอันนึง แล้วมันมีเหมือนภาชนะที่ร่อนทองอะ นึกออกไหม ทองมันอยู่ในนั้น คุณก็ร่อนเอา ร่อนเอา อะไรที่เป็นของคุณ อะไรที่ไม่ใช่ คุณก็ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน อย่าไปรับหมดอ่ะ อิฐหินดินทรายไม่เอา คือพยายามรับให้ได้ค่ะ รับให้ได้ เพราะมีโอกาสมาทุกทางเลย งาน เงินที่มุ่งหวัง คืออย่าคิดว่าแบบเฮ้ยเงินมันเป็นหนี้อ่ะ แต่มันเป็นหนี้ดี คนเราสร้างกุศลมาไม่เหมือนกันเนาะ เงินบางคนเขาก็มีคนเสน่หามามอบให้ มาเปย์ให้ บางคนก็ถูกรางวัลเนาะ แต่บางคนได้มาจากสถาบันการเงิน แต่มันก็เป็นหนี้ดี มันทำให้เรามีความเพียร ไม่ได้บอก ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเป็นหนี้หัวโตนะ แต่หมายความว่าที่มาของเงินแต่ละคนนะแต้มบุญไม่เหมือนกัน แต่เมื่อเราได้เงินมา มันอยู่ที่เราต่อยอดและใช้ประโยชน์นะคะ เพราะเงินมันมีมูลค่าของมัน เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปเลยซิยังไงต่อ สรุปก็คือว่าคุณจะได้ตัดสินใจนะคะ ในสิ่งที่คุณ จะไปสู่ความสุขความสำเร็จการเงิน การมีความรักการเติมเต็มเนี่ย10 เหรียญนะคะ ความสมหวังการย้ายที่อยู่การซื้อบ้านซื้อรถ การได้เงินทองที่มุ่งหวังการ คืออย่ามองว่าหนี้ทุกคนเป็นหนี้หมดหนี้ตามกฎหมายน่ะนะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟมันก็เรียกชำระหนี้ตามกฎหมายนึกออกไหมคะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นหนี้แบบไหน เพราะนั้นอย่าไปซีเรียสนะคะ แต่ขอให้บริหารให้ดีจัดการให้เหมาะสม นะคะต้องบอกเลยว่า10เหรียญ10ถ้วยนะคะคือขอให้คุณอะเข้มแข็งนะคะตั้งมั่นนะคะแล้วก็ handle มันให้ได้ทุกอย่างที่เป็นของคุณกำลังจะเป็นของคุณแล้วทุกอย่างมันถึงเวลาที่กงล้อแห่งโชคชะตาหมุนแล้วเห็นไหมคะ The Wheel of Fortune เขาหมุนขึ้นเหมือนชิงช้าสวรรค์ตอนที่เราขึ้นเราอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ค่อยหมุนขึ้นจริงอยู่ว่าหนึ่งมันต้องหมุนลงแต่ก็ค่อยๆลงลงให้เป็นค่ะชีวิตก็เหมือนขั้นบันไดขึ้นให้ได้ลงให้เป็นลงให้สง่างามอย่าหล่น ตกลงมานึกออกไหมคะแต่มันถึงเวลาใกล้จะหมุนขึ้นเพราะที่ผ่านมาคุณก็เหนื่อยเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆนี้ไว้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเล่นกลนะมันมายากลบทมันจะมาบทเขาจะติดต่อเรียกไปสัมภาษณ์งานเขาก็เรียกนะคิดว่าไม่ได้มันก็ได้นี่แหละค่ะคือชีวิตคือพรวิเศษที่คุณควรจะได้รับยิ่งท่านไหนนะคะเป็นสายมูชอบเดินทางแล้วไปไหว้พระตรงนั้นตรงนี้ นะคะไม่ว่าจะเป็นองค์ไหนสายพุทธคุณใดก็ตามนะสายขาวเนี่ยนะคะมีโอกาสจะสำเร็จและช่วงนี้คุณจะสื่อจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดีแต่ขอให้ละความโลภนะคะขอสื่อจิตด้วยความ ให้บังเกิดความสุขสำเร็จโดยแท้จริงในสิ่งที่คุณรักในงานที่คุณทำหรืออนาคตอันรุ่งเรืองของคุณเพื่อเป็นประโยชน์สุขกับตัวเองและครอบครัวหรือคนรอบข้างหรือสังคมเนี่ยคุณจะมีโอกาสสำเร็จได้เร็วเดี๋ยวเรามาดูไพ่องค์พระพิฆเนศท่านเมตตาสิ่งใด Harmony ค่ะ ความสุขความสำเร็จเกียรติยศความภูมิใจเห็นไหมขึ้นเป็นจักระเลยนะคะ empowerment นั่นคือหมายความว่าขอให้คุณนั้นมีความเชื่อมีความศรัทธามีความมุ่งมั่นนะคะมีความกล้าที่จะปรารถนาอธิษฐานในสิ่งที่มันทำนำไปสู่ความสุขความสำเร็จแล้วก็ลงมือทำนะคะอย่าหวาดกลัวอย่ากังวลอย่าขัดขวางตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้ openness เห็นไหมคะเปิดโอกาสเปิดใจค่ะ บางคนบางท่านสำเร็จเร็วบางคนบางท่านยังไม่ถึงเวลาสำเร็จก็อย่าไปโทษใครแต่ขอให้เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดีของเรานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาท่านคอยประทานพรให้เราอยู่นะคะองค์พ่อพิฆเนศเนี่ยท่านประทานความสำเร็จความดีงามทั้งหลายทั้งปวง ถ้าอยากจะอธิษฐานให้สำเร็จอย่าไปอธิษฐานว่าขอให้ร่ำรวยนะไม่ได้ห้ามรวยแต่ท่านประทานความสำเร็จที่มันนำมาซึ่งสิ่งที่เรารักที่เราทำและนำมาซึ่งเม็ดเงินความร่ำรวยและความสำเร็จตามมานะคะมันต้องตั้งต้นด้วยความรักในสิ่งที่ทำในความซื่อสัตย์ตรงนั้นและความสำเร็จตามมาและเม็ดเงิน อื่นๆใดๆก็จะตามมานะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักสีท่านเมต ไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรความรัก chemistry เห็นไหมคะคุณจะเจอคนที่ มีเคมีตรงกันใจเดียวกันคอเดียวกันพูดกันเข้าใจโอนอ่อนผ่อนตามอาจารย์เชื่อว่านับจากนี้ไป คุณจะได้เจอคู่หู buddy คู่ใจ partner ที่ดีแน่ๆแน่ๆแหละถ้าท่านใดไม่ประสงค์ความรักก็จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีในที่ทำงานใหม่ในที่ทำงานเก่านั่นแหละแต่จะเป็นคนใหม่เข้ามาก็ได้นะ แล้วก็อันนี้คือ codependency เห็นไหมคะขอให้คุณน่ะนะคะ มองหามองเห็นมองให้เป็นว่าความสุขมันอยู่รอบตัว แรงบันดาลใจอยู่รอบตัวอยู่ที่คุณจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวให้สดใสเบิกบานเอาให้เหมาะสมเป็น the best ในแบบของคุณ ให้พลังงานมันคลีน เราเป็นแบบไหนเราจะดึงดูดแบบนั้นมานะถ้าที่ผ่านมามันกระอักกระอ่วนมันจมปักเนาะก็ทิ้งมันไปเปลี่ยนมันไปนะคะ นับจากนี้ให้เราทำในสิ่งที่ดีที่เหมาะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกซิมีอะไรอีกเอ่ยที่ไพ่ Oracle อยากจะบอกคุณ Love ความรัก รักอะไรบ้าง รักในสิ่งที่เราทำ รักในงานที่รัก รักในตัวตนของเรา รักในความดี แล้วก็ความรักดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ อธิษฐานนะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ลูกรักและศรัทธา ก็คืองานอาชีพ คุณอย่าลืมนะคะว่าสัมมาอาชีพแบบสัมมาอาชีพทำให้เรามีกินมีใช้มีเกียรติ มีความเป็นคน มีความเติมเต็ม มีคุณค่า นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักในสิ่งที่เราทำนะ เพราะฉะนั้นอธิษฐานว่าให้เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก บางคนก็มีงานประจำที่รักที่ชอบ แล้วก็มีงานอื่นที่อยากเป็นธุรกิจส่วนตัวที่รักที่ชอบก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าอยู่นิ่ง ขับเคลื่อนตัวเอง อย่างที่อาจารย์พูดเอกสาร ข้อตกลง การสมัครงาน การติดต่ออะไรคุณต้องมีmovement คุณต้องไปกระตุ้นไปสอบถาม คือไม่ใช่ไปจิกเขานะ ความหมายไม่ได้บอกว่าไปกดดันไป pressure เขา แต่หมายความว่าไปพูดไปคุยนะคะ ไปหา reference ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณทำติดขัดอะไรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย มันจะทำให้เกิดการขับเคลื่อน มันจะเกิดแรงกระตือรือร้น และเขาจะเห็นในความตั้งใจดีของเรานะคะ และสุดท้ายคือ happiness ค่ะ ความสุข ความสุขที่เป็นความสุขที่เป็นความสุขที่นำมาซึ่งความสำเร็จและการเติมเต็มกำลังจะก่อเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณน่ะให้โอกาสตัวเองนะ ต่อให้ดวงดี แล้วเราไม่ให้โอกาสดีๆกับตัวเองอะแล้วโอกาสหรือดวงนั้นก็ผ่านไป ดวงไม่ใช่การงมงายมันเป็นแนวทางนะคะ มันคือโอกาสนั่นแหละ เข้าเป้าเห็นไหมคะ ตอนนี้คุณทำอะไรยื่นเอกสารทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัมพันธ์กับคน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตรงเป้าของมัน มันจะได้ตามเป้าประสงค์ที่เราตั้งใจไว้ แต่ถ้าเราไม่มีเป้าอะไรเลย ไม่ขยับอะไรเลย ลูกดอกลูกนี้มันไม่เข้าเป้าแน่นอน เพราะคุณไม่ยิงไม่ให้เกิดการขับเคลื่อนออกไป เพราะฉะนั้นแรงอธิษฐานแรงตั้งใจจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จ อย่างที่มุ่งหวังมันอาจจะเข้าเป้าไม่ได้ 100% มันอาจจะ 80 85 แต่มันจะค่อยๆทยอยเข้ามานะคะผลิบานเห็นไหมคะ ชีวิตคุณมันเหมือนดอกไม้ในกระถางที่กำลังจะเบิกบาน มีความสุข มีความสดใส มีชีวิต มีชีวา ที่ผ่านมามันอะไรที่มันแห้งเหี่ยวเฉาตายก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ และสุดท้ายหวนคืน คำว่าหวนคืนมันเป็นสิ่งเก่าๆ ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามาถึงจุดที่เข้าเป้าแล้ว ผลิบานแล้ว ความสุขแล้ว ความรักก็มาแล้ว เคมีก็มาแล้ว ความสุขความสำเร็จ openness ก็มาแล้ว เปิดแล้ว เราจะหวนคืนกับสิ่งเก่าๆนะคะ ในเมื่อสิ่งเก่ามันคือสิ่งที่จบไปแล้ว อะไรที่ผ่านไปแล้วมันผ่านไป บางที สิ่งที่มันมารั้งเราหรือไม่ให้เราไปเนี่ยอาจจะเป็นบททดสอบว่าเราอะหนักแน่นดีไหมเรามั่นคงกับความสุขความสำเร็จข้างหน้าไหมเราคู่ควรไหมบางทีมันมาทดสอบใจทดสอบจิตวิญญาณของเราว่าเราเอาจริงเปล่าเราจะเป็นคนที่สำเร็จคนนั้นหรือเปล่าเราจะเป็นคนที่สมหวังหรือเราจะเป็นคนที่ไปเจอคู่แท้ของเราหรือเปล่า คู่ลวงก็อาจจะมาล้างมาดึงเนาะ ไม่อยากให้คุณไปในวันที่คุณกำลังจะดี เพราะฉะนั้นพิจารณาให้ดีนะคะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะก่อเกิดได้สำเร็จได้ก็อยู่ที่การขับเคลื่อนของคุณการให้โอกาสตัวเองด้วยนะอันนี้เป็นคำทำนายโดยภาพรวม เนาะโอเคหากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจที่มีกันเสมอมาตลอดจนการมาสนับสนุนช่องในการบริจาคในปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นะคะขอบคุณมากๆอาจารย์จะได้มีกำลังใจเนาะทำคลิปอื่นๆให้พวกท่านได้ดูได้ชมกันในท้ายที่สุดนะคะอยากจะบอกทุกท่านว่า ไม่ว่า คุณจะเจออะไรมาจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ตามในทุกๆด้าน จงวางมันลงค่ะความเจ็บปวดมันไม่ใช่นิพพานค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราบรรลุความสุขสำเร็จ ตัวเราเองต่างหากนะคะการขับเคลื่อนของตัวเรา การที่เราเปิดใจการที่เรามองหาสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆจะนำพาเราไปสู่ความสุขความสำเร็จ นะถ้าเราอยากยั่งยืนในสิ่งนี้เราต้องยอมสละความทุกข์หรือคนที่ไม่ใช่ หรือสถานที่ที่ไม่ใช่หรือสิ่งที่ไม่ใช่ที่มันหมดอายุแล้วออกไปนะคะอย่าเสียดายกับสิ่งที่มันหมดอายุแล้วอย่าเสียดายกับสิ่งเก่าๆอย่าเสียดายกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเราอีกต่อไปสิ่งที่เป็นของเราจริงคือชีวิตเราลมหายใจเรา พลังชีวิตของเราต่างหากนะคะที่มันจะก่อกำเนิดความสุขสำเร็จได้อย่างแท้จริงขอให้โชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ